สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับผมวันนี้อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Whole House Manager นั่นเองนะครับหรือแปลเป็นไทยก็น่าเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ Manager หรือผู้จัดการของ เอ่อบ้านเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อเรียกโสเภณีประมาณนั้นแล้วกันนั่นเองนะครับผมเป็นการบริการของผู้หญิงนั่นเองคือใช้เงินซื้อพวกเธอมาแล้วก็มีอะไรกับพวกเธอได้นั่นเองนะครับผมบัดนี้คือเราเป็นผู้จัดการในการบริหารสาวประมาณนั้นเองนะครับซึ่งเกมนี้เป็นเวอร์ชันที่เพิ่งออกมาใหม่นะเป็นเวอร์ชันที่ ศูนย์จุดหนึ่งจุดสี่ นั่นเองนะครับก็หรือเวอร์ชัน ศูนย์จุดสี่ นั่นเองนะครับผมซึ่งได้เห็นว่ามันเกมมันน่าสนใจแล้วก็บนมือถือเนี่ยก็เล่นได้ด้วยนั่นเองครับเล่นทั้งบน พี ซี แล้วก็บนมือถือนั่นเองนะครับขนาดไฟล์ตัวเกมนี้ที่มัน สี่สิบเอ็ด เมกนั่นเองนะครับผมก็คือพื้นที่สั้นๆอยู่เนาะเพราะเกมอยู่พัฒนานะครับ ซึ่งเกมนี้นะฮะทำไมถึงน่าสนใจนะเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมในบริหารโรงแรมแล้วก็แบบว่าสามารถเลี้ยงสาวๆได้ให้สาวๆทำอะไรอย่างนี้แล้วเป็นบริหารแบบแบบ เออเกมแบบว่าบริหารเป็นช่องๆน่าจะประมาณนั้นนั่นเองนะครับซึ่งปกติจะมีแค่ในบน พี ซี นะฮะอันนี้คือน่าจะเป็นแบบเวอร์ชันของมือถือนั่นเองนะครับผมด้านขวานี้ผมอาจจะเซ็นเซอร์ไว้นะเป็นเพราะว่ามันมีด้านของเออท่าการทำต่างๆเช่นแบบว่าใช้ move บ้างใช้ doggy บ้างนู่นนั่นอะไรอย่างนี้นะครับคือต้องเซ็นเซอร์ไว้ด้านซ้ายอันนี้คือเป็นการอัปเดตของเวอร์ชันนี้นั่นเองนะครับว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนั่นเองนะครับก็จะมีด้านของแกลเลอรี่แล้วก็เพิ่มสาวมาสองคนอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับโอเคส่วนที่ตัว save นี้ยังไม่มี save นะครับเกมยังอยู่พัฒนาอยู่ก็น่าจะไม่มีอะไรมากอันนี้เนาะน่าจะแบบว่าถ้าเราเริ่มเล่นใหม่ก็น่าจะหายเลยหรือไม่ก็เป็น save auto นะผมไม่แน่ใจนั่นเองนะครับอันนี้จะมีเงินอยู่ทั้งหมดศูนย์บาทเนี่ยแล้วก็เลเวลศูนย์นั่นเองนะครับแล้วก็นี่คือ เป็นค่าหัวใจคูณสองหรอนะครับไม่แน่ใจเนาะด้านขวาตรงนี้ก็เป็นแผนที่นี้ซึ่งกดแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับหัวใจนี้ก็คือเป็น ซี จี นะครับในการปลดล็อกทางต่างๆนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นฟันเฟืองสำหรับใครที่เสียงเพลงเบาอะไรอย่างนี้ก็สามารถกดตรงนี้ได้นั่นเองนะครับโอเคส่วนด้านล่างนี้ก็เป็น unlock ของสาวๆที่ผมต้องเซ็นเซอร์ไว้นิดนึงเพราะว่านางเปิดอกทั้งคู่เลยนะครับเลยให้ดูไม่ได้ดูได้แค่ส่วนหัวนะครับอันนี้ก็ชื่อว่า เออ ชื่อว่าเฮล่านั่นเองนะครับ skill คือยังไม่มีนะเป็นตัวละครเบื้องต้นนะได้เมื่อเข้าร่วมเกมเท่านั้นเองนะครับกดเริ่มเกมปุ๊บก็ได้ตัวละครนี้เลยนั่นเองนะครับผมข้างล่างคือเป็นวิธีการบอกนะว่าได้ตัวละครยังไงนั่นเองนะครับ ส่วนต่อมาที่สองนี้ก็เป็น ไอวี่นั่นเองนะครับเออเงินคูณสองนั่นเองถ้าได้เงินคูณสองได้จากการซื้อเธอเท่านั้นนั่นเองนะครับ ส่วนสาวอื่นคือยังไม่ปลดล็อกนะครับอย่างที่บอกเกมบอกว่ามีแค่สองตัวละครนั่นเองนะครับโอเคมาอันนี้คือด้านของโรงแรมก็จะมีบ้านธรรมดาก่อนแล้วก็จะเป็นโรงแรมหลายชั้นประมาณ สามสี่ ชั้นนะครับตรงนี้แล้วก็เป็นโรงแรมแบบ ขนาดใหญ่เลยนั่นเองนะครับผมประมาณนี้โอเคซึ่งอนาคตน่าจะอัปเดตขึ้นมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับ โอเคมาเราลองเล่นดูกันก่อนแล้วกันนั่นเองนะครับซึ่งเกมนี้ใครสนใจลองเล่นก็โหลดที่ Twitter ผมไปที่ Discord ได้เลยนะเกมที่สามร้อยยี่สิบสามนั่นเองนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเกมนี้อาจจะยังไม่มีอะไรมากนะแต่ว่าเชื่อว่าอนาคตเนี่ยน่าจะมีอะไรที่ลือฮือมากเลยนะครับถ้าแบบอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆนั่นเองนะครับก็สามารถอุดหนุนผู้พัฒนาเกมได้จากด้านซ้ายบนตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับโอเคมาสตาร์ทเกมเลยเนาะ อืม อันนี้ก็ยังไม่มีสอนอะไรเล่นนะครับ โอเค อันนี้คือ Open คือการเปิดเหรอ เปิดให้ลูกค้าเข้านะครับ แต่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เอาสาวเพิ่มเข้ามานะครับ โอเค อันนี้ก็ shop ซื้อนะครับ มีหนังสือเล่มหนึ่งที่สามารถซื้อได้ แต่เรายังไม่มีตังค์นะซื้อไม่ได้นะครับ โอเค อ่า ต่อไปก็ให้ซื้อสาวใช่ไหม ไง อันนี้ห้องคือบวกห้องได้ แต่เราก็ต้องใช้เงินหนึ่งร้อยนะครับ มันซื้อไม่ได้ อันนี้คือห้องนี้ให้จิ้มที่ห้องหนึ่งห้อง แล้วก็เลือกสาวขึ้นมาก็สาวคนนี้แล้วกันนั่นเองนะครับ โอเค อันนี้สามารถเลือกท่าได้ว่าจะให้เธอทำอะไรนะครับ โอเคไหนดูซิ ด้านขวานี้เป็นภาษาอังกฤษ เออลืมบอกไว้ทุกเกมภาษาอังกฤษนะครับ ไม่เก่งภาษาอังกฤษใช้แอปแปลภาษาใต้ล่างคำอธิบายได้นะครับ อันนี้คือสามารถเลือกท่าสามารถทำได้ห้าท่านะสามารถใช้ได้ อันขวาคือเป็นรายการสิ่งของว่าจะให้เธอทำอะไรหรอ อืม โอเค อันนี้ก็สามารถเลือกได้เนาะอ๋ออันนี้พจน์เป็นสีเขียวนี่คือต้องซื้อนะครับ ไม่สามารถใช้ได้ก็เลือกสีสีชมพูนี้เนาะหนึ่งอัน อ่าให้มันเลือกขึ้นสีนี้นะครับ โอเค อ่ะฮึ แล้วไงต่อ แล้วกด Open เพื่อเปิดใช่ไหม เพราะตอนนี้ไม่มีตังค์นะครับ อันนี้คืออัปเกรดนะครับ อัปเกรดคืออัปเกรดยังไง โอ้ สามารถมีบอดี้การ์ดได้เหรออันนี้นะครับ ก็เสีย หนึ่งพัน อีกแล้วนะครับ มีแต่เสียเงินทั้งนั้นเลยบอดี้การ์ดนะความสามารถในการ เอ่อ ความสามารถในการทดแทนลูกค้าได้นั่นเองนะครับ โอ้ นะครับผม ซึ่งก็ยังไม่มีตังค์อันนี้นะครับผม โอเค เราก็เริ่มเปิดได้กันนะครับ อ่ะ เริ่มนะครับ รอบที่หนึ่ง ยังไง อุ๊ย ลูกค้ามาแล้วนะครับ คนแรก อ่ะ จิ้มเข้าไปแล้วก็โอเคนะครับ เซนเซอร์เสียงนิดนึงนะครับ ให้ดูไม่ได้นะครับ ก็เป็นการมุมกับลูกค้านั่นเองนะครับผม แล้วต้องทำประมาณ โอ้ ต้องรอเวลาหมดก่อนเนาะ โอเค ต่อไปก็ตรงนี้นะครับ ไปต่อ อันนี้คือเวลาหมดต่อวันนะครับ เราต้องรอให้แอนิเมชันมันหมดก่อน แล้วเราจะสามารถรับลูกค้าได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ทำไปเรื่อยๆก่อน มีองค์ราชามาทำบ้าน แล้วก็มีนักมวย มีอะไรมาด้วย ซึ่งลูกค้าก็ไม่ได้อารมณ์เสียใช่ไหมอันนี้ ก็คือจะกดคนไหนก็ได้ใช่ไหม อย่างคนนี้ผมโหแล้วผมยังไม่ได้กดเลยนะ เขาก็ยังไม่ได้ว่าอะไรนะครับ โอเค อุ้ย เมื่อกี้ได้เยอะมากเลย ใส่ ถ้าเป็นคนใส่มงกุฎน่าจะได้เงินเยอะนะ เมื่อกี้ได้มาเกือบ เก้าสิบ เกือบร้อยนึงเลยนะครับ น่าจะรับไม่ได้แล้วปะ โอเค ไม่ได้แล้วปะ โอ้ยังได้อยู่เหรอ แต่เวลาหมดแล้ว ตรงนี้เวลาเต็มแล้วนะครับ ต้องกด next เหรอ ดูดูซิว่าเงินจะเพิ่มหรือเปล่า ถ้ามันเต็มเวลาแล้วนะ อ๋อ ก็เพิ่มเรื่อยๆนี่นะ อ๋อ หรือแบบว่าถ้าเวลาหมดแล้วปุ๊บลูกค้าจะไม่มาเพิ่มแล้วใช่ไหม แต่เราสามารถรับลูกค้าที่แบบเข้ามารอได้อยู่นั่นเองนะครับ อ๋อ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ผมก็กดต่อไปก็กด อ่ะ next นะครับผม เสร็จสิ้นวันที่รอบนี้ใช่ไหม รอบสองมีรอบสองด้วยเหรอ อ๋อ มันหมดห้ารอบนะ ต้องเล่นไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะครบรอบนะครับ โอเค แล้วก็ทำไปเรื่อยๆแล้วกันนั่นเองนะครับ โอเค ซึ่งห้องนี้ก็ขยายเพิ่มไม่ได้นะ ต้องใช้ หนึ่งพัน นะครับ ถ้าก็ใช้เพิ่มไม่ได้ ต้องใช้ หนึ่งพัน มีแต่ใช้ หนึ่งพัน ทั้งนั้นเลย และไอวี่อ่ะไอวี่ก็ราคา หนึ่งพัน เหมือนกันนะฮะโอ้โห โอเค แล้วก็ทำไปยาวๆแล้วกันนะอันนี้น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับก็พยายามจิ้มที่ลูกค้าแล้วก็ทำให้นางมาทำอะไรนั่นเองนะซึ่งสาวคนนี้ก็ไม่รู้เป็นใครเนาะเราก็ได้มาฟรีแล้วกันนะครับ เฮ้ยตัวเกมยังไม่มี tutorial สอนอะไรมากเนาะนะครับเขาน่าจะแค่แบบว่าให้เราศึกษานั่นเองเนาะ เอ่อคลิปวิดีโอนี้อาจจะแบบว่าผมอาจจะพูดติดขัดนิดนึงนะครับพอดีเป็นร้อนในตรงปากนะพูดแบบอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผม ขออภัยด้วยนะ โอเคอันนี้ก็ไม่ตัวเกมไม่มี save ไม่มี save นะครับอันนี้ นะครับมีแต่กลับไปเมนูออกแล้วก็เบาเสียงเพลงแค่นี้นะครับ นั่นผมเชื่อว่าน่าจะเป็น save auto มั้งว่าเล่นได้ประมาณไหนก็กลับมาเล่นก็ได้ประมาณนั้นนั่นเองนะครับแต่ถ้าใครที่แบบเล่นมาแล้วแล้วแบบไม่มี save เลยก็ว่าตัวเกมอาจจะยังไม่มี save ให้นะครับแบบทดลองเล่นดูก่อนเป็น demo อะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับ น่าจะประมาณนั้น โอเคผมแต่ให้ดีทีตอนถึงรอบที่ห้าแล้วกันเนาะ โอเคผ่านสุดแล้วนะครับสำหรับรอบที่ห้าเนี่ยอุ้ยเกมก็เล่นง่ายๆนะไม่ยุ่งยากแล้วก็เพลินดีด้วยนะครับตัวเกมก็ไม่ได้ต้องแปลภาษาอะไรเยอะแยะนะครับก็แค่เราจำ pattern การเล่นได้ก็ที่เหลือก็ผ่านไปง่ายแล้วนั่นเองนะครับ โอเค ต่อมาก็สามารถกดปิดร้านได้เลยนั่นเองนะครับตอนนี้ก็ได้เงินมาเก้าร้อยหกสิบโอ้ไม่ถึงพันด้วยโอ้ โหนึกว่าจะถึงพันซะแล้วนะครับโอเคได้เงินมาเก้าร้อยหกสิบแล้วก็ได้ อี พี มายี่สิบแปดนะครับผม โอเคมานี้นะครับโอเคส่วนนี้ก็หัวใจนี้รู้สึกจะปลดล็อกแกลเลอรี่ด้วยเมื่อกี้ที่เข้าไปดูเนี่ยครับอันแรกนี่ไง โอ้เป็นฉากนี้นี่เองนะครับโอเค นี่ครับผม แล้วไงออกไงเนี่ยโอเคนี่นะครับโอเคเกมนี้ก็รู้สึกดีอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าเป็นเกมแบบว่าแนวเออบริหารโรงแรมบริหารอะไรอย่างนี้นี่เองนะครับเพราะซึ่งปกติเนี่ยบน เอ พี เค หรือบน Android เนี่ยจะไม่ค่อยมีเกมแบบนี้แต่ถ้าบนมือถือหรือว่าบนอะไรเนี่ยมันมีเป็นเรื่องปกติแล้วบนมือถือนี่เอ้ยบน พี ซี เนาะบนคอมพิวเตอร์คือแบบมีเกมอย่างเงี้ยออกมา สองสาม เกมมีเยอะอยู่นั่นเองนะครับเกมบริหารโรงแรมบริหารสาวให้เข้ามาเอ่อดูแลโรงแรมจัดตั้งจัดตั้งอะไรอย่างเงี้ยแบบสาวคนนี้ทำนู่นนี่ทำนู่นนี่ทำอะไรอย่างเงี้ยก็คือคล้ายอย่างนี้เลยนะบน พี ซี คือมีเยอะแล้วแต่วันนี้คือเกมแรกที่ทำออกมาเป็นของ Android นั่นเองครับคือบนมือถือสามารถเล่นได้นั่นเองนะครับก็เราตามต่อไปใส่เกมนี้ด้วยกันนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมลองเล่นสักรอบนึงกันอยากเอาน้องคนนี้น้องไอวี่เพิ่มอีกคนหนึ่งแล้วกันนั่นเองนะครับแต่ว่าต้องเล่นต่อแล้วกันเพราะตังค์ไม่พอนะซื้อน้องไม่ได้นะครับขอจะเล่นอีกรอบนึงแล้วกันนะครับผมโอเคตัวเกมไม่มีอะไรมากก็คือเปิด Open เลือกห้องนะครับให้สาวคนนี้ไปอยู่ในห้องนั้นแล้วกด Open เพื่อเปิดให้ลูกค้าเข้ามานั่นเองนะครับผมก็แค่นี้เลยนั่นเองนะครับไม่มีอะไรมากเนาะ นะครับโอเค เอ้า อ๋อต้องเลือกท่าด้วยนะครับลืมไป ลืมลืมเลือกท่าให้น้องโอเคนี่นะครับเลือกท่านี้โอเค โอเคปิดร้านได้ เรียบร้อยเฮ้ยซื้อไอวี่มาดีมากเลยนะเงินแบบเพิ่มไวขึ้นมากเลยนะครับผมสามารถซื้อห้องได้อีกห้องหนึ่งเลยนี่เองนะครับแบบภายใน map map เดียวนั่นเองนะครับโอ้โอเคดูลงก็เกมมันเยอะละกันนั่นเองนะครับผมน่าจะไม่มีอะไรมากเลยสำหรับเกมนี้นั่นเองคืออยู่ช่วงเออเพิ่งปล่อยออกมาให้ลองเล่นนั่นเองนะครับก็ดูเริ่มก็ถือว่าดีนะเกมนี้นั่นเองนะครับก็ลองเล่นไปเรื่อยๆละกันนะครับแล้วถ้าเล่นอันที่สองเนี่ย โอ้ต้องรออัปเดตเหรอนั่นต้องรออัปเดตมั้งครับหรือไม่ต้องเก็บเงินเยอะๆถึงซื้อได้นี่เองนะครับล่าสุดก็คือไอวีก็ดีมากนะครับผมส่วนอันแกลเลอรี่นี้ผมปลดล็อกมาแล้วทั้งสองอันนะอันแรกแล้วก็ที่สองนะครับอันแรกคือแค่เข้าเล่นเกมก็จะได้รูปอันแรกมาเลยที่สองก็คือเออปลดล็อกห้องที่สองก็จะได้รูปอันนี้มานั่นเองนะครับผมส่วนอันที่เหลือก็คือต้องรออัปเดตเกมออกมาเองนะครับผมโอเคสำหรับเกมก็มานี้แล้วกันนั่นเองนะสำหรับเกมที่ชื่อว่า Our House Manager นั่นเองนะครับผมประมาณนี้เนาะสำหรับเกมนี้นั่นเองนะครับผมโอเคใครอยากลองเกมนี้ก็ลองดูได้ที่ Twitter ผมไปที่ที่ขอนเลยนะเกมที่สามร้อยยี่สิบสามนั่นเองนะครับผมสำหรับเกมนี้ก็มีนี้ด้วยกันนะครับผมหวังว่าทุกคนจะชอบกันเนาะผมว่าถ้าอนาคตเนี่ยเกมนี้ถ้าพัฒนาเสร็จหรือว่าพัฒนาไปไกลแล้วเนี่ยบอกเลยน่าสนใจมากเลยนั่นเองนะครับเพราะเป็นเกมในบริหารโรงแรมอะไรอย่างนี้เนาะแบบใช้เมาส์จิ้มคลิกเลื่อนเลื่อนเลื่อนเอาแล้วก็แบบบริหารเอ่ออัปเดตโรงแรมอะไรเหมือนเหมือนเกมทำอาหารสมัยก่อนอะไรแบบนี้แต่เป็นรูปแบบของเกมสิบแปดบวกนั่นเองในเกมเพชรนั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้บนมือถือเนี่ยเป็นเกมแรกที่ออกมาเลยที่ผมเห็นเนาะและอาจจะมีเกมที่ออกมาก่อนหน้านี้แล้วแต่ผมไม่อาจจะไม่เห็นมันนั่นเองนะครับก็ลองติดตามได้สำหรับใครที่อยากจะลองเอ่อประสบการณ์ใหม่ๆจากเกมนี้นั่นเองนะครับผมเออเกมเริ่มมีเกมใหม่ๆออกมาเรื่อยๆสำหรับเกมแนวเฮดแล้วนั่นเองนะครับผมบอกเลยมือถือนี่มาเรื่อยๆเลยนะครับบอกเลยว่าเป็นที่นิยมมากในส่วนด้านของมือถือนั่นเองนะครับโอเคในเกมวันนี้ด้วยกันนั่นเองนะครับใครชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์ใจผมด้วยนะครับวิดีโอหน้าเป็นต่อไปติดตามรับชมได้เลยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายนะครับ
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู้อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยเมตตากับใครก็ลุยเข้าไปเพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป